ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
มีข่าวลือว่าในอาณาจักรลึกลับมีโอสถยืดอายุขัยอยู่สินะ แต่พอข้าไปถึงยานั่นกลับกลายเป็นขี้เถ้าลอยฟุ้งไปแล้วซะได้ ในตอนนี้โอสถยืดอายุขัยเปลี่ยนเป็นโอสถค้ำจุนชีวิตนะครับ อะไรกัน นี่คือสูตรยาของโอสถศักดิ์สิทธิ์ค้ำจุนชีวิต ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นนายน้อยของศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่แห่งนี้สินะ ข้ารู้สึกสงสัยทั้งที่นางอยู่ในสถานะนี้ แต่ทำไมนางถึงสามารถเสนอราคาได้ เป็นไปได้หรือไม่ว่านี่เป็นการปั่นราคาขึ้นเพื่อให้ศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ได้กำไรมากยิ่งขึ้น ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้ามีหินวิญญาณไม่พอต่างหาก นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าเสนอราคาเพื่อจะได้กระชากหน้ากากของเจ้าในที่สาธารณะยังไงล่ะ ข้ามีหินวิญญาณไม่เพียงพอ แต่ข้ามีอย่างอื่นใช้อย่างอื่นที่สามารถทดแทนได้ ทดแทน ฮึต่อให้นั่นจะเป็นของดีแค่ไหนก็ตาม แต่เจ้านี่นะจะมีสิ่งที่สามารถเปรียบได้กับอุกกาบาตสีม่วงของเราได้ อุกกาบาตสีม่วงเป็นสิ่งล้ำค่าไม่อาจประเมินได้ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าชายลึกลับบนชั้นสองคนนั้นจะมีสิ่งล้ำค่าที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ข้าคิดว่าเขาตื่นตระหนกเพราะถูกล้อมก็เลยพูดเรื่องไร้สาระออกมา <coughs> ตอนนี้มีหัวหน้าสาขาสองคนอยู่ และคนของศาลาลัทธิฮวงฟู่จับตามองเขาอยู่ ถ้าเขาหาเหตุผลดีๆไม่ได้แล้วก็เขาจะต้องตาย โดยไร้หลุมกบอย่างแน่นอน ท่านสุภาพบุรุษ หากเจ้ามีสิ่งที่สามารถทดแทนได้จริงๆ แล้วก็โปรดนำมันมาให้ผู้เฒ่าคนนี้ประเมินค่าซะ โดยชื่อเสียงของศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ ชายลาผู้นี้จะตัดสินคุณค่าของมันอย่างยุติธรรมแน่นอน โอเค ข้าจะให้เปิดตาดูให้ดีล่ะ อืม อ่ะนี่คือ ลุงเต๋อเป็นอะไรไป สิ่งที่เขียนบนกระดาษที่ผู้ชายคนนั้นโยนออกมา มันทำไมหรืองั้นหรือ คุณหนูท่านดูเองนะครับ โอเค ข้าจะเห็น อยากจะเห็นจริงๆว่าเจ้าผู้ชายเจ้าเล่ห์คนนั้น จะทำอะไรได้ อะไรกัน นี่คือสูตรยา ของโอสถศักดิ์สิทธิ์ค้ำจุนชีวิต สูตรยานี้ คุณหนูเงียบก่อน เงียบไว้ขอรับ ที่นี่มีผู้คนมากเกินไป ฮะโอสถค้ำจุนชีวิต บ้าน่านั่นมันโอสถที่ลือกันว่าสามารถยืดอายุขัยได้ไม่ใช่หรือ โอสถค้ำจุนชีวิตสูญหายไปนานแล้ว จนถึงตอนนี้มีเพียงร่องรอยของมันที่ถูกค้นพบ ในอาณาจักรลับโบราณบางแห่งเท่านั้น ข้าจำได้ว่าเมื่อ200 ปีก่อน ศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ได้ประมูล โอสถค้ำจุนชีวิต1 เม็ดในเวลานั้นแม้แต่คนจากฝ่ายเซียนหรือฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ก็ร่วมประมูลจนท้ายสุดก็ราคาสูงเสียดฟ้า ในตอนนั้นเป็นเพียง ตัวโอสถเท่านั้นแต่คราวนี้เป็นถึงสูตรของโอสถค้ำจุนชีวิตหากสูตรยานั่นเป็นของจริงแล้วก็มูลค่าก็คงไม่สามารถประเมินได้ ผู้ดูแลตันไทยเมื่อครู่เหมือนข้าได้ยินว่าโอสถค้ำจุนชีวิตใช่หรือไม่เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ผู้ดูแลตันไทยกระดาษแผ่นนั้นเป็นสูตรยาของโอสถค้ำจุนชีวิตงั้นหรือ ผู้ดูแลตันไทยเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าถูกหลอกทำไมไม่ให้ข้าตรวจสอบดูก่อนล่ะ งานเข้าแล้ว ข้า ขอประกาศการประมูลในวันนี้สิ้นสุดลงแล้วโปรดออกไปอย่างเป็นระเบียบคุณหนูไปกันเถอะครับ กลับมานะเฟยให้ข้าดูสูตรยาโอสถค้ำจุนชีวิตก่อนเด้ ไม่สนแล้วต่อให้ต้องเป็นปฏิปักษ์กับศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ข้าก็ต้องเห็นสูตรยานั้นให้ได้ ข้าจะดูให้เองนะสูตรยานั้นเป็นของจริงของปลอม โอ้โหเชี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้าเห็นหัวหน้าสาขา สุมหัวกันโดยไม่คำนึงถึงมารยาทเช่นนี้นั่นน่ะนี่เหรอหัวหน้าสาขาที่มักจะทำตัวสูงส่งอยู่เสมอ ชายลึกลับ กับบนชั้นสองคนนั้นน่ากลัวเกินไปแล้วแค่โยนสูตรยาออกมาก็สามารถทำให้หัวหน้าสาขาฝ่ายใน ต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งราวกับสุนัขแย่งกระดูกกันได้ เฮ้ย ไม่ใช่ว่านั่นก็แค่สูตรยาโอสถค้ำจุนชีวิตหรือไง มีอะไรให้น่าสนใจขนาดนั้นกัน เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติ นายหญิงของเราเชิญท่านไปที่ห้องโถงเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสูตรโอสถค้ำจุนชีวิตเจ้าค่ะ เข้าใจแล้ว แล้วเจ้าพวกนี้ล่ะ ตีกันอยู่ได้ ไม่ต้องห่วง ท่านผู้ดูแลตันไถ่จะเป็นผู้จัดการเองค่ะ โปรดตามข้ามา มันช่างกลมบล็อก ภายในห้องโถงศาลาศักดิ์สิทธิ์ห่วงฟู่ เจ้าขอให้ข้ามาที่นี่ แล้วทำไมเจ้าไม่ออกมาสักที ข้าไม่อยากเสียเวลา <laughs> เจ้านี่ช่างใจร้อนจังนะ ตอนนี้พวกเรากำลังวุ่นวายกับเรื่องสูตรโอสถค้ำจุนชีวิตอยู่ เลยเสียเวลาไปพักหนึ่ง ยกโทษให้ด้วยแล้วกันนะ เออ ถ้างั้นสูตรโอสถค้ำจุนชีวิตนี้คงจะเพียงพอที่จะแลกกับอุกกาบาตแล้วใช่ไหม ปัญหาเป็นสูตรโอสถค้ำจุนชีวิตของจริงก็ไม่ใช่ปัญหาหากมาเป็นของจริงนะ เพียงแต่ว่าสูตรนี้โอสถค้ำจุนชีวิตนั้นมันไม่เคยถูกเผยแพร่มาก่อน ก็เลยต้องพิสูจน์นิดหน่อย เจ้าจะพิสูจน์อย่างไรล่ะ ข้าจะเตรียมโอสถสมุนไพรที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับปรุงโอสถค้ำจุนชีวิตแล้วตอนนี้เหลือเพียงมองหานักหลอมโอสถที่เหมาะสม เฮ้ย ดังนั้นท่านแขกผู้มีเกียรติท่านคงต้องรออีกสักพัก หลังจากข้าตรวจสอบว่าสูตรโอสถนี้เป็นของจริง เราจึงสามารถให้อุกกาบาตสีม่วงกับท่านได้ ระหว่างรอข้าจะต้องรู้ให้ได้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ผู้ที่สามารถคิดค้นสูตรโอสถค้ำจุนชีวิตได้ อยากรู้จริงๆว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมมันยุ่งยากจังนะ เจ้านำสมุนไพรมาให้ข้า เฮ้อ ก็แค่ต้องการยื้อเวลาเพื่อตรวจสอบตัวตนของข้าไม่ใช่หรือไง น่าเสียดายที่ข้าทำตามที่เจ้าต้องการไม่ได้ สมุนไพรทั้งหมดอยู่ในแหวนมิติแล้ว ต้องการตรวจสอบคุณภาพของสมุนไพรหรือเปล่าล่ะ แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอก รับรองได้เลยว่าไม่มีปัญหาเรื่องคุณภาพของสมุนไพรแน่นอน วัตถุดิบที่ข้าเลือกย่อมเป็นของที่มีคุณภาพแน่นอน สมุนไพรจงออกมา ควบแน่น อยู่นะ นี่เจ้าจะทำลายสมุนไพรของข้าไม่ได้ ออกไป อย่ามา รบกวนการหลอมโอสถของข้า ไม่จำเป็นต้องมีเตาเล่นแร่แปรธาตุเจ้าเป็นนักหลอมโอสถชนิดไหนกัน หากเจ้ากล้าล้อเล่น ตั้งใจที่จะทำลายสมุนไพรของข้า และทำให้ข้าโกรธเป็นไฟ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร ข้าก็จะไม่ละเว้น พิง เป็นโอสถ เสร็จแล้วล่ะ ฮะนั่นนะนี่มันเป็นไปได้ยังไง มันมีวิธีหลอมโอสถค้ำจุนชีวิตแบบนี้ด้วยงั้นหรือ ตามบันทึกโบราณ การหลอมโอสถนี้มีอัตราการสำเร็จน้อยกว่า 1% ด้วยซ้ำ เขาสามารถทำได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ได้อย่างไร ช่างน่าเหลือเชื่อ
เจ้าจะไม่ตรวจสอบเหรอ เอาไปสิ
ระวังหน่อยสิ นี่มันโอสถค้ำจุนชีวิตนะ ว้าว โอสถค้ำจุนชีวิต หน้าตาแบบนี้นี่เอง
ข้ามีเวลาไม่มาก ตรวจสอบเสร็จแล้วก็เอากุบาทมาให้ข้าสักที
เข้าใจแล้ว ท่านผู้มีเกียรติ โปรดรอสักครู่ ลุงเต๋อมานี่เร็ว
มาแล้วขอรับ เฮ้ย หัวหน้าสาขาผู้นั้นบ้าไปแล้วจริงๆ เกือบจะดึงเขาของข้าออกสมดโชคดีจริงๆที่ข้าวิ่งเร็ว
ลุงเต๋อ ท่านเคยประมูลโอสถค้ำจุนชีวิตมาก่อน บอกทีว่านี่เป็นของจริงหรือเปล่า ดูโอสถนี้ที
ข้าจะดูให้ละเอียดยิบเลยล่ะ
ฟิง
ส่องก่อน
ลุงเต๋อ ถือคือจือเหวยจริง มันสามารถระบุส่วนผสมคุณภาพ มันง่ายนิดเดียวที่จะระบุเป็นโอสถค้ำจุนชีวิตจริงหรือไม่
เพิ่มเติมไอ้ที่ส่องเนี่ยคล้ายๆกับกล้องจุลทรรศน์นะครับ
ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง หือ ลุงเต๋อ โอสถปลอมงั้นเหรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไง เฮ้ย ข้าก็คิดอยู่แล้ว ทำไมโอสถค้ำจุนชีวิตถึงหลอมง่ายนัก ดูเหมือนจะเป็นโอสถปลอมงั้นสินะ ไอ้สารเลว กล้าดียังไง มันหลอกนายหญิงเช่นข้าด้วย โอสถปลอมอย่างนี้ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร วันนี้เจ้าต้องชดใช้อย่างหนัก
เฮ้ย ก็แค่โอสถ ข้าไม่มีเวลาว่างมาเล่นหรอกนะ ไม่มีเวลาเล่นเจ้าหรอกนะ ในชีวิตก่อนของข้า ข้ามีน้ำพุแห่งชีวิต9แห่งในคฤหาสน์ รินไหลทั้งวันทั้งคืน เพียงแค่จิบเดียวก็เพิ่มอายุขัยได้หลายพันปี และโอสถค้ำจุนชีวิตชั้นยอดก็สามารถเพิ่มอายุขัยได้มากสุดแค่100 ปี ไม่ใช่ของดีอะไรสักนิด ชั้นยอดนี่คือระดับสูงเลยครับเนี่ย
เจ้าจะกล้าดื้อรั้นอยู่อีกหรือ งั้นก็จงกินไปซะ พลังของยันวายุอัศนีของข้า คุณหนูทำอะไรนะครับ แน่นอน สั่งสอนเจ้าคนขี้โกหกนี่ยังไงล่ะ ลุงเต๋อ ท่านพูดไม่ใช่เหรอว่า โอสถค้ำจุนชีวิตที่เขาหลอมมันไม่ถูกต้อง ถ้างั้นก็แปลว่าสูตรโอสถนี่เป็นของปลอมด้วยละสิ
ข้าไม่ได้บอกว่าโอสถค้ำจุนชีวิตนี่เป็นของปลอม
เอ๊ะ โอสถไม่ใช่ของปลอม แล้วเมื่อกี้ท่านพูดว่าไม่ถูกต้อง
คุณหนู โอสถค้ำจุนชีวิตนี่ไม่ใช่ของปลอมขอรับ ข้าเพียงรู้สึกทึ่งกับคุณภาพชั้นยอดของมันเท่านั้น ท่านรู้หรือไม่ว่าโอสถค้ำจุนชีวิตชั้นยอดนี้สามารถยืดอายุขัยได้เป็น100 ปีเลยนะขอรับ
สำหรับพวกผู้บำเพ็ญที่แข็งแกร่งที่ใกล้สิ้นมันสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด หากเราใช้มันอย่างถูกต้องแล้วก็เราสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลเลยแหละขอรับ อ้ายลุงเต๋อ แล้วทำไมไม่อธิบายให้ชัดเจนตั้งแต่แรก งั้นข้าควรทำยังไง ข้าเพิ่งเอายันวายุอัศนีออกมาซะด้วย โอ้โห งานเข้า ช่างเถอะครับ ข้าจะคุยกับลูกค้าท่านนี้เอง ขออภัยท่านด้วย เป็นชายชราเองที่กล่าวไม่ชัดเจน คุณหนูจึงเข้าใจผิดไปท่านลูกค้า ตกลงหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ตอนนี้ข้าได้พิสูจน์แล้วว่าโอสถเป็นของจริง เมื่อไหร่จะมอบอุกกาบาตสีม่วงให้กับข้าได้สักที ท่านลูกค้าโปรดวางใจได้ อุกกาบาตสีม่วงของท่านได้เตรียมไว้ในแหวนมิติวงนี้เรียบร้อยแล้ว ฟิง ไม่เลว แล้วที่เหลือล่ะ ที่เหลือล่ะ ที่เหลือ ที่เหลือท่านหมายถึงอะไร ก็โอสถค้ำจุนชีวิตเนี่ยมันมีค่ามากกว่าอุกกาบาตสีม่วงมาก เจ้าก็ต้องหาอะไรมาทดแทนไม่ใช่หรือไง ข้ามิกล้า ไม่ทราบว่าท่านลูกค้าต้องการสิ่งใดเพิ่มเติม สิ่งที่ข้าต้องการทั้งหมดอยู่ในนี้ วัตถุดิบหลักสำหรับการหลอมดาบบินของข้า หากต้องการรวบรวมเองคงจะลำบากไม่น้อย ใช้โอกาสนี้ให้ศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ช่วยเหลือก็แล้วกัน ทอง เหล็กดำ ไม้สายฟ้า ทรายเย็น น้ำ แก่นแท้วิญญาณ ปฐพี เวลาละอองโบราณ ลึกแสงพันปี แม้ว่าสิ่งของพวกนี้จะเทียบไม่ได้กับอุกกาบาตสีม่วง แต่มันก็ล้ำค่าและหายากไม่น้อย ราคาที่ท่านเพิ่มขึ้นมันมากเกินไป มันมากเกินไปย่า ถึงแม้โอสถค้ำจุนชีวิตจะล้ำค่า แต่มันก็สามารถทานและเห็นผลได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เจ้าต้องการแลกเปลี่ยนกับของตั้งหลายอย่าง เจ้าคนโลภ เฮ้อภายในนิกายผู้มีผู้บำเพ็ญที่ทรงพลังอำนาจตั้งมากมาย หากข้าไปพบพวกเขาพร้อมกับโอสถค้ำจุนชีวิต เดาสิว่าพวกเขาจะยินดีจ่ายให้ข้าในราคาเท่าไร ถึงตอนนั้นข้าว่าโอสถค้ำจุนชีวิตก็คงไม่เหลือ เฮ้ย พวกปีศาจเฒ่านั่น พวกเจ้า หากเจ้าไปหาพวกเขาด้วยโอสถค้ำจุนชีวิต คิดว่าตัวเองจะรอดกลับมาได้หรือไง เฮ้ย เจ้ารู้แต่พวกมันจะกำจัดข้า แต่หารู้ไม่ ข้านี่แหละคือปีศาจเฒ่า ที่พวกมันต้องเกรงกลัว เฮ้อ แม้แต่พ่อของข้าก็ยังไม่กล้าพูดแบบเช่นนี้ เจ้ามันก็แค่คนขี้โม้เท่านั้นแหละ เอาละเอาละ วัตถุดิบทั้ง11อย่างนี้เราสามารถให้ท่านได้เพียง5อย่างเท่านั้น หากท่านต้องการมากกว่านี้เกรงว่าท่านต้องจ่ายเพิ่ม เฮ้ย ภายใน1 ปี ข้าต้องการวัตถุดิบทั้ง11อย่างนี้ หากเจ้าทำได้ ข้าจะมอบสูตรโอสถหยวนปฐมชีวิตให้เจ้า ว่าไงนะ โอสถหยวนปฐมชีวิต นั่นคือโอสถระดับที่สูงยิ่งกว่าโอสถค้ำจุนชีวิต ข้าไม่มีเวลาจะคุยกับพวกเจ้าแล้ว ส่งวัตถุดิบทั้ง11อย่างนี้ให้ข้าภายใน1 ปี ข้าจะมอบสูตรโอสถปฐมชีวิตให้เจ้า หากไม่เอาข้าจะได้ไปที่อื่น คำนวณจากเวลาแล้วการประมูลคงจะสิ้นสุดลงแล้ว หากลงไปข้ากว่านี้ฟานเจี้ยนอาจจะหายตัวไป ถ้าลงไปช้ากว่านี้แล้วก็ได้ หากครั้งนี้ข้าปล่อยเขาหลุดมือไปอีก ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จึงจะเจอเขาอีก ตกลง ท่านไม่ต้องห่วง ภายใน1 ปี แม้ว่าชายชราจะต้องขึ้นภูเขาหรือลงมหาสมุทร ชายชราก็จะรวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดที่ท่านต้องการให้จงได้ โอสถปฐมชีวิตสามารถเพิ่มพลังชีวิตได้เป็นอย่างมาก แม้ว่าผลจะอ่อนกว่าโอสถค้ำจุนชีวิตก็ตาม แต่มันก็สามารถใช้ได้ไม่จำกัดครั้ง ดี หากเป็นเช่นนั้น ข้ามีสิ่งที่ต้องทำไปก่อนล่ะ ช้าก่อนท่านแขกผู้มีเกียรติเรา ไม่เป็นไร เราศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่จะเป็นพันธมิตรที่ภักดีต่อท่านเสมอ หากท่านต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมขอเพียงเอ่ย เข้าใจแล้ว สาวน้อยคนนี้ต้องการเล่นแง่กับข้างั้นสินะ คุณหนู ทำไมท่านไม่ให้ข้าบอกเส้นทางพิเศษกับเขาล่ะครับ ข้างนอกมีหัวหน้าฝ่ายในหลายคนกำลังจับจ้องเขาอยู่ หากปล่อยเขาออกไปเช่นนี้ เขาจะต้องไปยุ่งเกี่ยวอย่างแน่นอน และอาจจะเกิดปัญหาขึ้น เกิดปัญหาขึ้น มีปัญหาที่ศาลาฮวงฟู่แก้ไม่ได้ด้วยงั้นเหรอ คุณหนู ท่านหมายถึง คนคนนี้สามารถนำสูตรโอสถค้ำจุนชีวิต นำสูตรโอสถศักดิ์สิทธิ์ยืดอายุไข และโอสถหยวนปฐพีชีวิต ปฐมชีวิตออกมาได้อย่างง่ายดาย เขาไม่ต่างจากขุมทรัพย์เดินได้ ใช้พวกหัวหน้าฝ่ายในทดสอบเขาก่อน หากเขาแข็งแกร่งจริง เราจะปฏิบัติต่อเขาอย่าง VIP แต่หากเพียงแค่หัวหน้าฝ่ายในยังแก้ไขไม่ได้ ถ้างั้นก็แค่ ท่าเฒ่าเข้าใจแล้ว ท่าเฒ่าจะเตรียมการไว้สองอย่าง หากเขาชนะเราจะอยู่เคียงข้างเขาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น แต่หากเขาแพ้เราจะเข้าโจมตีในทันที ลุงเต๋อ หากท่านลงมือข้าก็วางใจ งั้นข้าไปหาที่สำหรับชมละครก่อนละกัน <laughs> ข้างนอกศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ เอ๊ะ สถานการณ์นี่มาอะไร หัวหน้าฝ่ายในมาทำอะไร หน้าทางเข้าศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ ดูท่าน่าจะอารมณ์เสีย ไงไม่สู้กันสักทีนะ ชื่อเงียบไว้ เดี๋ยวก็โดนลูกหลงสลอก ไอเวรนั่นมันดูถูกข้าอยู่หลายครั้ง เมื่อมันออกมาข้าจะสั่งสอนเอง พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ หลิงหูช้างเหอ เรารู้ดีว่าเจ้าต้องการทำอะไร แต่ตันไถ่จงเต๋อหลุดมือไปแล้ว ศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ ไม่ใช่ที่ที่เราสามารถลุกรานได้ ดังนั้นเราจึงสามารถเอาสูตรโอสถค้ำจุนชีวิตกับชายลึกลับได้เท่านั้น ตราบใดที่เราจับชายลึกลับนั้นได้ แล้วค่อยมาแบ่งผลประโยชน์กันดีกว่า ข้าเห็นด้วย ใช่แล้ว นอกจากโอสถค้ำจุนชีวิตแล้ว ชายลึกลับคนนั้นจะต้องมีของดีอีกมากมายแน่นอน ตกลง หากเป็นเช่นนั้นชายชราก็เห็นด้วย แต่ข้ามีคำขอหนึ่งจากนั้นเจ้าจะต้องมอบมันให้กับข้า ยอมได้ จำไว้อย่าปล่อยให้เขาตายอย่างมีความสุขเชียวล่ะ <laughs> รอชม เวทีพร้อมแล้ว เหลือแค่นักแสดงมาดูกันเถอะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แอะ ตึกตึกตึก อยู่เป็นฝูงเลยนะ ไอเด็กเวรแก หุบปาก เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ก็กล่าวอวดดีต่อหน้าข้า จิตวิญญาณ แรงกดดันรุนแรงมาก เขาแค่มองมาที่ข้า ก็มีแรงกดดันมหาศาล เหมือนมีภูเขาหลายหมื่นฟุตกดทับ บ้าน่าชายสวมหน้ากากคนนั้นกับกล้าตำหนิหลิงหูช้างเหอ หัวหน้าสาขาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โอหังขึ้นไปแล้ว หลิงหูช้างเหอไม่กล้าแม้แต่ตอบโต้ ข้าเดาว่าเขาต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่จากฝ่ายเซียนหรือไม่ก็ฝ่ายศักดิ์สิทธิ์แน่นอน <laughs> มันคงจะดีไม่น้อย หากมีเขาคอยสนับสนุนข้า เฮ้ย ครั้งสุดท้ายที่แผนของข้าล้มเหลว และศิษย์น้องหญิงถูกตันหยุนสังหาร ข้ากลายเป็นที่ไม่ชื่นชอบของผู้เฒ่าสอง ปราศจากที่พักพิงของข้า สถานการณ์ของข้าภายในสาขาตอนนี้แย่ลงเรื่อยๆ ถึงเวลาสมควรแล้วที่จะหาผู้สนับสนุนคนใหม่แล้ว และชายสวมหน้ากากคนนี้ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลว ตึกตึก ข้า หัวหน้าหลิงหูเจ้าเป็นอะไรไป ชายชราจู่ๆก็รู้สึกเจ็บคอ ชายชราจะไประวังรอบนอกเพื่อป้องกันไม่ให้ชายสวมหน้ากากคนนั้นหลบหนีไปได้ ความแข็งแกร่งของชายชราสวมหน้ากากคนนั้นไม่ต่ำเลยข้าควรจะออกมายืนสังเกตการณ์เลยดีกว่า หากเกิดสถานการณ์ไม่ดี ขึ้น ข้าจะหลบหนีในทันที เจ็บคอบ้าอะไรเห็นชัดว่าเจ้าจิ้งจอกเฒ่านี่กำลังสั่นกลัว กำลังจะหนีข้าอุตส่าห์คิดว่าพวกเจ้าจะมีความสามารถ หยุดพูดไร้สาระไอเด็กเวรไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร วันนี้เจ้าจะไม่มีทางออกไปจากตรงนี้ได้ ส่งสูตรโอสถศักดิ์สิทธิ์มาส่งสูตรโอสถคำศักดิ์สิทธิ์ค้ำจุนชีวิตมาซะ หากเจ้ากล้าต่อต้านข้าจะไม่ลังเลที่จะฆ่าเจ้า ชีวิตหรือสูตรโอสถสำคัญกว่าก็คิดเอาเองแล้วกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ หากข้าต้องการจะออกไปใครหน้าไหนจะหยุดข้า ไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดหากจะเปิดเผยพลังและสู้กับหัวหน้าสาขาที่นี่ และหากข้าทำอย่างนั้นมันอาจจะเป็นไปตามจุดประสงค์ของสาวน้อย ที่อยู่ข้างบนนั้น นี่เจ้าจะให้เรารอจนรากงอกหรือไง วันนี้เจ้าจะไม่ อะไรกัน แม่สาวน้อยเมื่อครู่เจ้าว่าข้าไม่อะไรนะ นั่นนี่เป็นไปได้ไงเขารวดเร็วขนาดนี้ได้ยังไงข้าไม่เห็นว่าเขาเคลื่อนที่ด้วยซ้ำพระเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นชายลึกลับคนนั้นเดินผ่านเราไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้วยความเร็วระดับนี้หากเขาต้องการโจมตีเราเราคงต้านไม่ไหวแน่ ชายสวมหน้ากากคนนี้ไม่ใช่คนที่เราสามารถลุกลานได้ ตามคาดแข็งแกร่งจริงด้วยดีที่ข้าฉลาดและหนีออกมาก่อนเกือบไปแล้ว ตอนนี้พวกเจ้ายังมีใครหยุดข้าอีกไหม มีกล้าครับผู้อาวุโสท่านอยากไปไหน ก็ไปได้เลยครับ เป็นพวกเราที่ตาบอดโปรดอย่าโกรธเคืองเลยนะครับ ไม่คิดว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้โชคดีจริงๆที่มีสองแผน